เจ้าแจ็คก็ขี้อ้อนเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ ไม่เปลี่ยนแปลง ขี้อ้อน แล้วก็หน้า หน้าตีจริงๆ หน้าตีไหมลูก อย่าตีหนูนะ หนูน่ารัก ใช่ไหมลูก นี่คือเจ้าแจ็ค เอามองกล้องหน่อย เอาไม่มองใช่ไหม แจ็คเป็นไรลูก แจ็คชอบบ้านใหม่ไหมลูก หืม แจ็ค แจ็คชอบบ้านใหม่ไหมหนู หนูชอบบ้านใหม่ไหมลูก หืม หนูชอบบ้านใหม่ไหมลูก ชอบบ้านใหม่ไหม ชอบเลยลูก หืม อืม สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาทำคลิปแมวของเราให้ชมกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่หนึ่งเดือนจ้ะ ว่าชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงมั่ง เอ่ม คุ้นเคยหรือยัง นี่ก็เป็นเจ้าแจ็คนะจ๊ะ เจ้าแจ็คเขาก็ นอนอยู่ที่เก้าอี้โยกจ้ะ เก้าอี้โยกก็จากบ้านเก่าเราก็ขนมา เจ้าแจ็คก็ชอบ ตามเคยนะจ๊ะ เขาก็นอนทั้งวันทั้งคืน แล้วก็โยกไปโยกมา แล้วก็แบบนี้นะจ๊ะ วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ต้องปลูกข้าวโพดสาลี อ้าว ส่วนกล่องนั้นเขาก็นอนเหมือนเดิมจ้ะ นี่นะจ๊ะ เราก็ไปซื้อเอ่อที่เล่นของเขามานี่นะจ๊ะ ที่ ที่เอ่ออะไรนะ ที่ฝนเล็บของเขานะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เขาไม่ใช้เท่าไหร่จ้ะ อันเก่าที่บ้านเก่าเราก็ทิ้งไปแล้วจ้ะ เพราะว่ามันมันชำรุด พี่พี่รอนทำให้พวกเขา แต่พวกเอ่อพวกเขาเล่นจนชำรุดก็เลยต้อง ทิ้งไปจ้ะ ทิ้งไป กล่องของเขาก็ใหญ่กว่าเก่าจ้ะ เป็นกล่องอาหารแมว ซื้ออันใหม่มาจ้ะ อันใหม่มาก็ เบาเบาไปแล้วก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่จ้ะ ก็เลย เสียดาย เสียดายเงินเปล่าๆ ก็แพงอยู่จ้ะ ประมาณสามสิบปอนด์ สามสิบปอนด์ก็พันกว่าบาทจ้ะ เนี่ยแค่เนี้ย นี่จ้ะ เล่นสิลูก เล่นสิแจ็ค
เมียว เฮ้ยจุ๊บกันลูกมาจุ๊บกันมาแม่จุ๊บกันมา เฮ้ยยีไรจุ๊บเฮ้ย yes จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย ยีไรจุ๊บเฮ้ย โอ้ อืม นี่ นี่คือแจ็คแจ็คแจ็คที่เชง ทำไมตัวเหม็นจังลูกฮะ ตัวเหม็นจังอาบน้ำบ้างเปล่าเนี่ยฮะอาบน้ำบ้างไหม
เจ้าแจ็คจ้ะ เขามีอายุเจ็ดปีจ้ะ เคยอาบน้ำให้เขาครั้งหนึ่ง ทีนี้เขาไม่ชอบจ้ะเขา ดิ้นใหญ่เลยก็เลยไม่ได้อาบน้ำให้เขาอีกเลยจ้ะ ก็ไม่เหมือนน้องลิซ่า น้องลิซ่าอาบน้ำ อาทิตย์ละครั้งนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ไม่รู้จักน้องลิซ่าก็เป็นแมวของพี่อ้อจ้ะ ช่องพี่อ้อ พี่อ้อก็ say เอ่อ say hi bye พี่อ้อนะจ๊ะ ช่องของเธอ ส่วนเจ้าแจ็คนั้นเจ็ดปีอาบน้ำครั้งหนึ่ง ก็ตคงต้องร้องเพลงที่ว่า เจ็ดปีอาบน้ำหนเดียว เจ็ดปีอาบน้ำหนเดียว สาวสาวก็ไม่แลเลี้ยว อาบน้ำหนเดียวแล้วอยู่ได้เจ็ดปี
เจ็ดปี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 อาบน้ำหนเดียวเจ็ดปีอาบน้ำหนเดียวสาวสาวก็ไม่เลเลี้ยวอาบน้ำหนเดียวแล้วอยู่ได้เจ็ดปี
ส่วนเจ้ารูเพิร์ตก็อยู่ในโลกของเขาเหมือนเดิมจ้ะ ตั้งแต่วันแรกและ เดี๋ยวนี้หนึ่งเดือน เขาก็ยังนอนอยู่ใน เก้าอี้ เก้าอี้ ไม้สักทองแกะสลักเหมือนเดิมจ้ะ นี่ที่ของเขา นอนทั้งกลางวันกลางคืนจ้ะ นี่จ้ะ เป็นแมว เป็นแมวของคนอื่นนะจ๊ะ เป็นแมวของคนข้างบ้านที่บ้านเก่านะจ๊ะ พอดีเขาย้ายไปเขาก็เลยยกให้เรา เราก็เลยก็เลยเอาเขาไว้จ้ะ นี่จ้ะ เขาบอกว่าเขาย้ายไปอยู่ อยู่ใกล้กับถนนใหญ่ กลัวเขาว่ากลัวว่าเขาจะถูกรถชน ส้มก็เลยรับรับเลี้ยงเขาไว้จ้ะ ก็เลยมาโตกับเราก็ ฝึกฝนเขาไม่ค่อยได้ละจ้ะ เขาชอบกินอาหารมนุษย์ ส่วนไอ้ ยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวยิ่งแล้ว ส้มก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวทุกเช้า เขาก็จะมาขอกินนะจ๊ะ ส้มก็เลยต้องทำคลิปเอ่ออะไรนะ กินเตี๋ยวกับเหมียวจ้ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ ให้กำลังใจด้วยนะจ๊ะ คลิปกินเตี๋ยวกับเหมียวจ้า เจ้าแจ็คมันไม่กินหรอกอย่ามันมันไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวเลยซ้ำไป <laughs> เจ้ารูเพิร์ตมันมันชอบอาหารมนุษย์จ้ะ เดี๋ยวไปชมตอนที่เขากินอาหารแมวกันเลยจ้าเพื่อนๆ นี่แหละจ้าเพื่อนๆชีวิตของพวกเขาดีขึ้นจ้า ก็ กินอาหารแล้วก็น้ำหนักเขาก็ไม่ได้ลดจ้ะ ทั้งสองตัวนี้ คิดว่าน้ำหนักเขาจะลด เพราะว่าคิดถึงบ้านเก่านะจ๊ะ แต่น้ำหนักเขาก็ไม่ลดไม่ลดจ้ะ ก็เดือนหนึ่งเต็มๆพอดีจ้ะ วันนี้วันที่หกเราย้ายวันที่หกเมื่อเดือนที่แล้ว ก็รู้สึกดีใจจ้ะ น่ารักเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิม เรารักเขาจ้ะเรา เราได้เข้ามาเราก็ รักเขาใจ อยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อันนี้เป็นขนมแมวนะจ๊ะ ขนมแมวพี่เขย พี่เขยซื้อให้พวกเขาจ้ะ เราเราไม่ได้ซื้อให้เขา พี่เขยพี่รอนจะซื้อซื้อให้เขาซื้อมาให้หลาย หลายกล่องเลยจ้ะเพื่อนๆชอบไหมลูก ชอบมากใช่ไหม ทั้งเจ้ารูเพิร์ตทั้งเจ้าแจ็ค ชอบกินเข้าไป กินเข้าไป Happy Anniversary one month Happy Anniversary นะ New house Happy Happy Anniversary New house นะ อืม อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ ชอบใช่ไหมอ๋อ ชอบขนมแมวเหรอลูกอืม เป็นคล้ายๆยอกัดนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย love love จ้า บ๊ายบาย